สาธิตว่าเด้อไอ้เสียงเพี้ยว
เสียงเพียวเบิ่งอยู่นะ
มาจัดการเอาเด้อไอ้เสียงเผ้ว ว่าไหน
มาคุย
ฝากอย่างอีกฝากอย่างอีกฝากอย่างอีก
หาเรื่องซื่อๆว่าติ
ฝากอย่างอีก
ตายเรื่องอีดี
เออเอา
มึงอยากเบื่อน้ำมันรถมึงวะ กูจ่ายให้มึงก็ได้
เอ้
นี่
ยโอ้สวัสดีครับเพื่อนสวัสดีครับเพื่อน
โอ้สวัสดีค่ะช่องเมียเสียปุ๊จเดอะซีรีส์ค่ะโอ้ยสาธิตคิดฮอดท่านสอนแหงท่านสอนมาหาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีช่องเจลินครับ
ท่านสอนกับตำนานสายจวดนะคะ คุณพ่อไอ้จอนนี่
เศร้าดื้อแล้วเศร้าดื้อแล้ว
ค่ะ อ่าคุณพ่อก็ใส่เสื้อแดงคือสาธิตเลยค่ะ <laughs> วันนี้ฉลองยี่สิบล้านวิวนะคะสวัสดีค่ะคุณพ่อ
มาครับมามาครับมา
อ่า
เย่มานั่งครับพี่
นั่งนั่งนั่งสาธิตฉลองยี่สิบล้านวิวแสดงอาการนะคะ สวัสดีค่ะยังตัก
แสดงอาการ ช่วยสักท่อนหนึ่งนะแสดงอาการ
สวัสดีค่ะพี่โจ
บ่ได้เป็นหิน
เจ้า
ว่าได้เป็นยังก็ ใส่ใส่ซาเบาแล้ว
บ่ได้เป็นหิน
ว่าได้เป็นยังก็
บ่ได้เป็นหิน
หินเนี่ยนะ ภูมิกับเรียกไม่ได้ยินนะคะเพราะว่าตอนนี้อยู่ในภวังค์แล้วนะคะสวัสดีค่ะพี่โจ
เออจิตว่า
สวัสดีค่ะ พี่โจอยู่ในภวังค์นะคะ ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไรแค่สวัสดีเฉยสวัสดีค่ะน้องแทน
ยี่สิบล้านวิวยี่สิบล้านวิว
ค่ะวันนี้ทุกคนมารวมตัวฉลองยี่สิบล้านวิวแสดงอาการนะคะ อันเวทีกับยูฟังพูดลินพันธ์ได้ไปทายอยู่ตอนรับแขกอยู่ค่ะแขกมาหานะคะ
ต้องแสดงอาการสาธิตเดี๋ยวเขาว่าสาธิตเป็นพิธีกรลงมาเนี่ย
บ่
โอ้มื่อนี้ไอเสียงเพียวมาสาธิต
บ่
รับหน้าที่แทนเสียงเที่ยวได้เจ้าเลย
บ่
คือ
เจ้านักมีรับก่อน
ไอ้สาธิตเหรอละ
สาธิต เอฟ ซี ถามหาสาธิตยิงเนาะช่วงนี้เพิ่นว่าว่าสันว่า สาธิตไม่ได้ยิงดอกค่ะ
บ่ บ่ได้ยิงเด้อ
บ่บ่ได้เข้าไปเดี๋ยวมือหน้าที่สิไปทายให้เบิ่งเด้อเป็นหยังลิ้นจังบ่ค่อยได้ไปทายเพราะว่าจังใดพ่อ
พูดทิปดีหน่อย
มันบ่อยู่หม่องเก่าแล้วหม่องที่เขาเคยนั่งพุ่นเข้าไปเลิกๆพุ่น บัดทีนี้สิขี่รถก็มืดอื้อคือเด้อบัดนี้
พูดทิปดีๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวจากไปทางนี้ก็บ่เห็นคือเก่า
มันมืด แม่นมันเหลียวบ่เห็นทางคือเก่าเลยแล้วค่ะ
เอานั่งนี่ไหม
จักมีผู้ใดอยู่บ่อยู่
แม่นมันบ่แจ้งคือเก่าแล้วไอ้จอนนี่เราขยับหม่องนั่งอีหยังเข้าไปเลิกๆพุ่นค่ะ
เอาตั้งสินะ
ก็เลยบ่ค่อยได้ไปปานใด
มึงก็รู้ไหม
เพื่อนนี่ไปใส่
เมื่อคืนไปไสมาเมื่อคืนบ่ไปอ่ะไปไสมา อะไปเที่ยวไหนมาได้ข่าวอยู่นะ
เอาวางด้วย
อย่าไป
แต่ก็ว่าแต่ก็
เดี๋ยวปากยัง
แต่ก็ว่าเมื่อวนเพิ่งเลยบอกเรื่องอะไร
เดี๋ยวเกมใช่ไหมเดี๋ยวเกมใช่ไหม
ผมผมผมแย่ไม่ได้
หอมแก้มผู้สาวอีกอ่า
บ้า
เออ
ไปต่อบ่หลังจากนั้นไปต่อบ่
บ่
โอ้ยหามเลย
จบจบแค่หอมแก้มใช่ไหม
เออ
ว่าได้เป็นหินแม่นบ่
เนี่ยแต่เขาอยากแต่กระจากไป
มันนี่ แค่นี้ผมอยากอยาก
สาธิตเลยกลับมาเห็นอะไรมาเนี่ย
ว่า
กลับมากลับมาเห็นอะไร
นอนเนาะ
นอนป่ะ
นอนเชื่อนี่
นอนซื้อๆป่ะ นอนซื้อๆป่ะ
นอนสักตัว
บ่
ไม่เออไม่ได้ชักนะคะ
นั่งได้อยู่ยังไง อ่ามันนี่สลองยี่สิบล้านวิว
เพลงเจ้าจากล้านนะเพลงเจ้าจากล้าน
ยี่สิบล้านวิวกองจองมันมาเนี่ย
อ่ะ
กองจ้องได้เท่าไหร่
ฉลองยี่สิบล้านวิวเพลงกองจองบอกมาเนี่ย
หมอ
เพลงหยังสั่น
แสดงอาการ
อ๋อแสดงอาการโอ้ยนึกว่าเป็นยี่สิบ
บอกไม่ดูเพลงอย่างก็
ล้านวิวของกองจอง
อ่ะเพลงอย่างก็
แสดงอาการ
บอกไหมว่าแม่น
แสดงอาการ
เออบอกภาษาไทยบอกภาษาไทย
เอาสักท่อนเอาสักท่อน
บ่ได้เป็นหิน
นี่
ไอ้ท่อนเดียวนี่
ไม่ได้เลย
โอ้ยผู้สาวมาหลายอยู่เด้มื้อเนี่ยอุ้ยจะมีสาวสวยมานะ
เออ
โอ้ ผู้สาวบอกได้หนึ่ง
ตอนนี้แม่นบ่
เป็นนานก่อนหมอเขามาเที่ยว
โอ้ไปไปไปเบิ่งมาแล้ว
อ๋อ ขอมาเที่ยวมื้อไหนแม่นบ่
หมอ
ตอนกลางเว้นนี่
น้องก็เป็นนี่
อ๋อเขามาเที่ยว
อืมคือบ่บอกให้เขาอยู่ต่อ
โอ้ย
เนี่ยพอบอกเขาอยู่ต่ออย่าเล่นวะ
มีหนึ่งเล็กๆหน่อย
มีแต่เล็กหน่อย
แน่คุกเด้อคุกเด้อ
เอาปอไอ้แปะ
เออเอาปะเอแปะ
อ้า
เอ้
ย
ยสเปคคัก
เป็นเป็นเป็นเรื่องใหญ่ของเขา
จนต้องแสดงอาการ
เนื้อใจลำเขา
เออ
ปัดโธ่
ย้อนเจ็บ
นอนกัดแขวขวด
โอ้ยกูเมื่อย
กัดแถวปวดปวด
เออเออเออ มันนี้โซ่จะผลงานเพลงอยู่บ่
อ่ะ
บ่บ่ บ่
เอาโซ่แหน่
บ่
แล้วก็ต้องขึ้น
อ่ะ
ลองก็ได้
เวทีอยู่ได้
ลูกพี่คือว่าให้สาธิตสิบเพลงมื้อนี้
บ่
เออ
เออเสียเพลงเลยกัน
ไอ้จันนี่บอกให้สาธิตสิเพลง
แม่นครับ คุยกันในกลุ่มว่าเดี๋ยวให้สาธิตฮ้องสิบเพลงรวด
อ่าใส่เวลาเท่าไหร่ให้เวลาเท่าไหร่เนี่ยจากกะที
อ่าสองชั่วโมงครับ
รีบเพลง
สองชั่วโมง
ครับ
รีบเพลงและร้องเพลงละคำ
ร้องเพลงแล้วคะ
เอาซ้อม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 เอาซ้อมซ้อมเอาเพลงละคำเพลงละท่อนกันเลยเอาซ้อม
อ่าเอาวะ
ซ้อมดู
บ่ได้เป็นหิน
อ่าหนึ่งเพลงผ่านไปอ่ะเพลงที่สอง
เออ
เพลงที่สอง เออเอาเอาเพลงที่สามสิสามไปสามเลยสองมาเอา
อยากดี
เอาแล้ว เอาเพลงนี้แล้ว ข้ามไปสิบเลยเพลงที่สิบเลย
เออเอาเพลงที่สิเพลงยัง
เออเออเอา
เพลงสุดท้าย
เพลงสุดท้ายเลย
เพลงหลาย
เออ
อยากคือกัน
ตอกมัดใจตอกมัดก้าตอกมัดใจ
คือตัวด้าน เออ
ต้องจ้องมือนั่นเด้อ
ลองเพลงเจ้าของไหนอยู่บ่
บ่
เฮ้ย เมื่อยบอกมือเนี่ยมือเนี่ยมือนี่ประจำการ
โอ้ เมื่อ
โอ้ย
เรื่อง
เบาหวานขึ้นว่าซั่น
เรื่องหิวนอนนั่ง
ง่วงงั้นบอกพวกเจ้าไปเฮ็ดอีหยังมา
เรื่อง
เหลืองหมด
บ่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 
เออนี่
เมื่อคืนนึงเมื่อคืนนึงไปกับลูกพี่มึงบ่ แม่จังว่า บอกแน่หน่อยนึงบอกหน่อยนึงบอกหน่อยนึง
เอาบ่บอกผู้ใดดอกบ่บอกผู้ใดบอกให้ฟังนะบ่บอกใคร
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่บอกไปบ่บอกไป
ไปเดียว
อันนี้
ไอ้เนี่ย
แต่พอมึงให้กูบีบนวดให้มึงเส้นยืด
เออ เออ
เออให้ให้ยังต้องไปบีบให้ดิ
เออ บีบให้กูเนี่ยเส้นกูยืดเพิ่นบอก โอ้ยบักยืนยังเสเอ้ย
กากหลาย
เออ
มาบอกผู้สาวสักหน่อยปอแปะ
ท่านยังต๊อกยังไม่เมานะคะในห้างของเรายังไม่เมา
มันนำแบบ นายนายก็เกิด นายผมผมเกิดมาบ่คือหมู
นุ้ยบอกไปหยังผู้สาวมักแบบนี้แหละผู้สาวมักแนวนี้เลย
เออ เออ
สาธิตใจกล้าบ่เห็น
ไว้ ถ้าผมเกิด เกิดมารอคือไอ้
นาน
ผมนี่ ผมดีห้าร้อยคน
พี่จะขาร้อยคน
ตายแล้วสาธิตทั้งนั้นเฮ้ยซ้ำนี่ก็เหลือเฟือแล้ว
สาธิตว่าทะเลาะคือไอ้สอนเด้อค่ะเด้อสิสี่จะหาร้อยคน
นี่สุดยอดนี่ ซ้ำนี่ก็เหลือเฟือแล้ว อันหาร้อยคนแต่ว่าซ้ำนี่ได้จักร้อยคน
ฮะ
ได้จักร้อยคนแล้วตอนนี้
ได้หลายก็นั่นอีกตอนเนี้ย
ตอนนี้กำลังไป นาทีก็
เลยสิบคน โอ
เอ้
นะคะเอาซ้ำนี่ละ
อมันมันนี่สิม่วนบ่มื้อนี้
บวนแล้วมัน
ป้อนอาหารบ่มื้อนี้
ผู้ใดมาแล้วเนี่ย
ไม่ได้
ขึ้นไปนั่งขึ้นไปนั่งเทิงเวทีเขา
ผู้ใดมาแล้วเนี่ยเห็นบอก
นั่งทับปวดเหี่ยวบ่บอกไผมีไผอุ้มได้มื้อนี้ เออ ลงก็ลงบ่ได้มื้องานอยู่นี่มื้ออันฉลองไอ้
เออ
สิบล้าน
เออบ่แม่นไอ้ไอ้อิหยังก็
หลวงปู่น่ะบ่ อันปู่ย่าน่ะบ่
ฉลองปู่ย่าเออ
อืม
วัน
ตะลีตนนั่งโจโคโจโคอยู่เทิงเวทีมันนั่งจุ่มคุ้มอยู่เฮ็ดอิหยังวะเจ้าของก็เหลียวเบิ่งอยู่
อืม
ปวดเหี่ยวนะเพิ่นบ่กล้าตีงลงก็ลงบ่ได้
เออ
<laughs>
เอาบ่ปวดเหี่ยวเอิ้นเนาะอยู่แวบๆก็มันก็ข้าเว้าอยู่หน้าเวทีเนาะโอ้ย
เออ
มันเหี่ยวจะส่งซะบ่มื้อนั้น
ยังให้ส่งเตี๋ย
บ่
ทรมานแห้งมาเลยจ้ะ
ย่อย อืมเพิ่นลงบ่ได้ที่แหละเพิ่นไปนั่งกลาง
ก็บ่เอิ้นเขาไปเอาเอาลงเนาะ
อาจารย์กล้วย
อืม
เพิ่นนั่งอยู่หั่น
นี่ค่ะอาหารอาหารตำลงทง
อืม
ตำลงทง
อ่าสาธิตเล่าบรรยากาศให้ฟังแหน่ผ่านมาว่าหั่นนี่กการเตรียมงานสองยี่สิบล้านวิวเฮาเห็นอีหยังมาแหน่
เออ เห็นนี่ยังเมื่อกี้เนี่ย
เว้าสู่พี่น้องช่องเจรินมันฟังดู เจ้าย่างกายมาว่าหั่นผู้แสผู้สาวหลายบ่
มีมีมีใครมาแล้วมั่ง
อ่านี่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 เว้านำกล้อง
ลายแบบน้องบิมก็มา
อืม เอาน้องพิมพ์มาแล้วเหรอ
น้องเปียกมาแล้วบ่โอ้สาวสาวเมืองอุบล
โอเคโอเค
ไป ไปหาผมอยู่
อืม
อ๋อต้องพิมพ์ไปหาสาธิตเลย
เออ
อ้าโธ่
อืมคิดฮอดไอ้สาธิตพระเอกไง
เอาเอาคือคือถอนผม
เขาก็นอนสาธิตโอ้ยแน่นอนผู้สาวสมัยมีหลายอยู่บ่
เดี๋ยว
แก้วผู้สาวสมัยมาหลายอยู่บ่ไปเบิ่งหน้าฮ้านมาว่างั้นเป็นได
แขกแขกผู้ใดที่มาเนี่ยครับพ่อ
บรรยากาศ อืม
เห็นว่านักร้องเราก็สิมี อ่า
เมก
เมก มี น้องนุ่นนันทพร
อืม
แล้วก็
อ๋อ
ไอ้หยังเกาะ
น้องมุกมาอยู่บ่คะ
จั่งว่าติบ่ บ่รู้คือกัน
อ
ศิลปินในค่ายเรา
บ่รู้
ืมแต่ถ้ามาก็เป็นศิลปินในค่ายเขา
สิมาบ่ แล้วก็บ่ แม่นเป็นศิลปินในค่าย
นี่เนี่ยนี่ศิลปินตัวนี้
จอห์นนี่มิวสิก
อืมจ้ะ คุณพ่อก็เลยแวบเข้ามาเมื่อกี้ค่ะมาหา
เออแวะเข้ามามันอยู่หั้นมันเสียง
เสียงดัง
ดังตึบตึบหัวใจเต้นดงดง
แม่นแม่นอยู่ถ้าผู้เฒ่าเพิ่นเริ่มเริ่มเป็นนะคะมันสิเป็น
ก็เลย มาหลบเสียงก่อน
อืม
มาลบเสียงเนาะมาเอาเสียง
เวทีนั่นอยู่อยู่หน้าองค์ปู่องค์ย่าเลยเด้อค่ะ
อ่า
เวทีอยู่หน้าองค์ปู่องค์ย่าหันหน้าเข้าไปหาฟาร์มสเตย์
ก็เลยว่าเป็น เป็นงานแก้บนครับ เป็นงานแก้บน ให้องค์ปู่ย่าก็เลยเอาคอนเสิร์ตในค่ายจอห์นนี่มิวสิกมาลง
อืม จ้า
อ่านักร้องของจอห์นนี่มิวสิกนั่นแหละครับ
อ๋อกับมีไอรามินเนาะอีกผู้หนึงเนาะ
อ่ารามินต้นแก้วมา
อาจารย์รามินต้นแก้วนะคะ
ปักน้อยดีมึงมากับมา
อ๋อปากหน่อยก็มาบ่
อ๋อน้องปาร์คมาแล้วแม่นบ่น้องปาร์คน้องปิมนะคะมาแล้ว
โอ้มาเกือบครบเลย
แต่ว่าไอเซียงแพ้วเราว่าเราติดงานเด้อค่ะเด้อก็สิเป็นส
สุดยอด
อืม
ามสิบล้านวิวพุ่นละสิได้มา
อืม
เอ่อ
มาเกิดมาเกิดเอา
ทุกๆสิบล้านวิวเราจะมีการฉลอง
ว่าคือว่าไปงานวันเกิด
มาเกิด
ไปอย่างคือว่าบ่ติด
ไม่หาเนี่ยไม่อยากมาเลย
เนี่ย <laughs> สาธิตว่าเด้อไอเซียงแพ้ว
แจ้งเพียวเบิ่งกันนะ
มาจัดการเอาเด้อไอเซียงแพ้ว ว่าไหน
มาคุย
<laughs> ฝากอย่างอีกฝากอย่างอีกฝากอย่างอีก
หาเรื่องซื่อๆวันนี้
ฝากอย่างอีก
หาเรื่องอีดี
เออเอา
มึงอยากเบื่อน้ำมันรถมึงวะ กูจ่ายให้มึงก็ได้
เอ้
นี่
ย ขายกล้วยได้ขายกล้วยได้บ่มื้อนี้ขายกล้วยได้บ่
จ่ายให้ก็ได้เด้อ สาธิตสิจ่ายให้ก็ได้เด้อสาธิต
สาธิตใจให้เด้อเสียงเพียวเด้อ
เอ
เออมามามา
อเด้อ ฝากถึงนะคะ เอ่อสาธิตตายต่ำนะคะฝากถึงไอ้เสียงแพ้วนะคะเอาอีกรอบเอาอีกรอบฝากถึงว่า
มึงอยาก มึงอยากเบื่อน้ำมันรถเดี๋ยวกูเลี้ยง กูเลี้ยงมึงหน่อย
กูเมื่อย
เอ
ก็ได้
เออเดี๋ยวจ่ายให้ค่าน้ำมัน
อจ่ายให้เอง
มาเดี๋ยวนี้
มาอย่างนี้
นี่
เออ
เดี๋ยวมาหอดกับเขาเลิกงานแล้ว
มาอย่างนี้
มาเดี๋ยวนี้มาเก็บโต๊ะซอยด่วนๆเลย นี่ค่ะบรรยากาศก่อนก่อนจะเข้างานนะคะลิงก็จะขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนนะคะ
แน่นอน
ก็จะจังสิได้เข้าไป
ผมผมผมมาอาบน้ำเลย
โอ้พออาบน้ำก็รอพี่บ่ได้ถ้าพออาบน้ำพี่ขี้ให้สาธิตตลอดอยู่แล้วนะคะ
ทาแป้งจักหน่อย
อ่าทาแป้งทาเล็บจากน้อยทาเล็บดำไหมเนี่ย
แป้งหน่อยเออ
ทีมงานกกแต้เขาทาเล็บดำเขาเป็นหนุ่มเกาหลีกันหมดแล้วนะเห็น
เออ
โอ้ย
ไหมพี่โจก็ทาอยู่เนี่ย
ไม่ ผม
ไม่อยากเป็นหนุ่มเกาหลีบ่
บอ
อยากเป็นหนุ่มยังคะล่ะ
ยังนุ่ม เป็น นุ่มเนินดินนี่แหละ
หนุ่มอย่างก็
นุ่มเนินดิน
หนุ่มเดินดินหนุ่มเดินดิน
หนุ่มเดินดินอ๋ออยากเป็นหนุ่มเดินดิน
นามสาธิตตายต่ำ
อ่ารักสาธิตนะคะรักน้อยๆแต่รักนานๆนะคะ
อ่า
อ่า
สุดยอดแล้วสาธิต
ครับ
เดี๋ยวหลังกล่องจะมาบอกให้ฟังเด้อว่าเมื่อคืนป้าอ้ายป้ามึงไปเฮ็ดหรือมึงป้าอ้ายไปเฮ็ดจังมาเดี๋ยวหลังกล่อง มึงนี่กำความลับอ้ายมึงหลายเติบได้เกินบ่
กำความลับไอ้เจ้านี่ไว้บอกย่างค่ะบ่บอกว่าสันวะ
อย่า อย่า
ยายาสาธิตว่ายา
อย่า
เออไปยัง
ผมผมขี้ข้านจูงวัว
กี่การจุงวัว ยังเอื้อยสิขาเอาบ่จุงวัวแลนบ่
ผู้หนึ่งผู้หนึ่งจูงผู้หนึ่งไล่ก้น
เออ
ญาติได้จูงบักน้ำโชคเมื่อดิ
เออ
โอ้นะคะ
โอ้แน่นอนแน่นอน
อ่ะสำหรับคลิปนี้ลิ้นจะเอาบรรยากาศไปเบื้องก้อนจะคอนเสิร์ตนะคะแล้วคอยติดตามเด้อเดี๋ยวลิ้นจะอาจอาจจะถ่ายทอดสดนะคะเดี๋ยวดูก่อนนะคะ ถ้าถ่ายทอดสดมันกับเพลงติดลิขสิทธิ์หลายพี่น้องเอ้ย
มาจากไหนอ๋อมารายงานตัว
เอาสวัสดีค่ะเชนจัง
ครับ สวัสดีครับ
ไปใส่มา
ไปแต่งตัวมากครับผม
โอ้หล่อมากเลยค่ะเป็นไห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 นตอนนี้เปลี่ยนบุคลิกเป็นหนุ่มอะไรนะคะ
ครับ
ขอดูเล็บหน่อยค่ะ ทำอย่างนี้เลยค่ะทำอย่างนี้เลยค่ะ นี่นะคะอื้อหือหล่อมากค่ะ หนุ่มเกาหลีนะคะ กับสังกะสีสังกะสีอยู่ไหนไม่มี
เกาหลีอีสานใต้ครับ
เออเกาหลีอีสานใต้นะคะ
ครับผม
นะคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้ก็จะมีการจะที่มีคลิปมาละทุกช่องอะละ
ยังสักกะเลียน
แต่แต่ว่าก็ปล่อยให้เจดินก่อนครับผม
อ้าวคลิปนี้พี่ยังไม่ไปหน้าเวทีคลิปนี้พี่อยู่แถวนี้ก่อนแล้วกัน อยู่อยู่แถวค่ายก่อนนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สำนีได้จ้ะเด้อเดี๋ยวนี้จะเอามาให้ดูอีกค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
อ่าบรรยากาศบรรยากาศ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครั
ค่ะ
บ
ครับสวัสดีครับเขามา
สวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มาเบิ่งแล้วก็กดติดตามกด
ดีค่ะ
subscribe ให้ช่องเมียเสี่ยปุ๊ จ๊วดเดอะซีรีส์นี่เด้อครับเด้อ
จ้า ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า